เรียนลงเสียต้นเกม
ลงสีอ่ะลงสีอ่ะโอเคลงสีลงสี
เกมต้นเกมต้นเกม
มึงรีบ
อ้าวเย็ดเจ้า
ต้นเกมลงสิ
เลยนะพอที่โดดมากดเลยนะ
โดดไปเลยโดดไปเลยเออ
มึงให้กูยืมสองอันก่อนก็ได้ก่อนมึงลดกันเนี่ยชิบหาย
มึงรีบไอ้เหี้ย
ไม่เว้ยไม่เว้ยคอนเทนต์คอนเทนต์
ไปเลยเชี่ยพุ่งเหลาเลยหนึ่งคนเองโอ้คิดว่า
เฮ้ยกระทืบกระทืบกระทืบเอามาต่อยเปล่าเอามาต่อยเปล่าไอ้เนี่ยเอามาต่อยเปล่า
เออ กู drop ยาให้ไม่เป็นไรหรอกพันยาได้
อีกได้
ดาวดาวโดนกูตุ๋ย
เดี๋ยวอีกทีแม่งตายยกเต้เลยเหี้ย
สโมกกิ้งตุ๋ย
ตาเลยไอ้เหี้ยอย่างก็ทาเลยเฮ้ยไม่ใช่ตัว
ทั้งหมดทั้งหลัง
เหรอ
หนึ่งแล้วไม่ใช่ตัวหนึ่งแล้วประมาณตีหนึ่งได้
ไม่อยากคุยกับพวกเธอ
ใช่เหรอ
ไม่อยากยุ่งกับน้ำลายเด็กปุ๋ยกุยปุ๋ยมือหมุยจุ๋ยหยุยหลุยหลุยอ่ะ
ไลน์เลย
ตายนะ
อยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ไหนวะ พอ
มึงตาย
เอออยู่ข้างบน
เจอแล้ว
ละเหม่อ
ต้อง
ข้างหน้าข้างหน้า
สองตัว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 
เจ็บเจ็บเจ็บ
มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
เล่น
โอ้ยเหี้ยข้างบนข้างบน
จบ
โดนยิงกูโดนยิงเพื่อนกูโดนยิงเพื่อน
ดาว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 ตัวที่ยิงมึงดาว
โอเคจัดไปเดี๋ยวกูขึ้นไปซ้ำ
ดาวแล้วดาวแล้วดาวแล้วตัวนี้ดาวตัวนี้ดาวตัวมาร์คดาวตัวมาร์คดาวตัวมาร์คดาวตายตายตัวมาร์คตายตัวมาร์คตาย
ไอ้คนนี้ข้างหลัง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  ข้างหลัง
สวยสวยเอาเหี้ยดิ อ๋อคิดว่าไม่มีของสาระภูมึงมาเก็บตาล่ามึงหน่อยภู
คู่สักครู่สักครู่
ข้างหลังมึงข้างหลังมึงมีตัว
ตรงไหนหลังไหน
ไม่ ตรงนี้หลังไอ้รันตรงนี้
ไอ้เหี้ยไม่บอก
ก็บอกอยู่หลัง
นู่นเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งไปนู้นวิ่งไป
ไหนวะ
ตายไหม
ลุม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 
สวยยกตี้ไปดิเอาซ้ำศพไป
ตายเลยเหรอตายเหรอตาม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 เหมือนตาย
หมดนี้อ่ะ
เหมือนพวกมึงแบบแค้นไหนเหี้ย
เดี๋ยวก่อนกูขอทิ้งของก่อน
ออกไปได้
เออไอ้เก็บกดมาเลยแต่
ไอ้โดม เล่น
อุ้ยเก็บปืนลั่น
sniper หรือเปล่า
สไนเปอร์
บาเลตอะ
เล่นได้หมดแหละ
ได้บทคือเล่นไหม
โอ้โห
ไม่ กูอยากได้สไนฮิวอ่ะเพื่อน
กูชอบตาล่าเลย
ลั่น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 ปืนลั่น
ที่ตาล่ากูมี magazine สองกับยาหนึ่งกล่อง
สวย
เออให้มีเบเบ
ไอ้เหี้ยทุเล่เลยนะ
อุ้ยเฮดซีไม่ใช่กล่องศพ
ดูตาราง
สองตัวมาก่อน
ดู ตารางเหมือน
เออใครยิงเหี้ยอะไรวะแม่งยิงเป็นอะไร
เฮ้ยใครยิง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 
ว่าตารางของโคตรดีไอ้เหี้ยหมวกสองเกาะสามแล้วยายสอง
แล้วเมื่อกี้ใครยิง
กูยิงกูยิงกูยิง
ยิงใครยิง
ยิงโอ้โหไอ้
โอ้
อัดเน้นเน้น
สัตว์ยิง
มึงยิงทำไมเนี่ย
เข้าที่ศพ
แม่งลากซะยาวเชียว
กูอัดเน้นเน้นเข้าที่ศพ
กูก็นึกว่ายิงกับคนไอ้สัตว์
ตบเน้นๆเลยอะ
กล่องศพเน้นเน้นเลยเมื่อกี้
อ้าวเล่นคาแซดเปล่าไอ้โดม
คอนเทนต์เลย เจอเพื่อนร่วมทีมทำตัวแย่ทำศพคนอื่น
เล่น เล่นทุกปืนแหละ
คาแซดอยู่
กาแซดเดอร์ อ้าวอย่างงี้ไม่โดนสไนคู่แล้วดิกูเหลือทีมเมนอะทีมเมนก็บอกเดี๋ยวกูก็ปืนครบแล้วอะ
โอเคเพื่อน
กูมี VSX อ่ะ
เอ้ย VSX
เล่นเปล่าหรือจะเล่นเปล่า
เซสเซสเอ็ก
กูทิ้งไม่ได้กู
มี VSX ด้วย เฮ้ย AK
ตอนแรกกูมีอะไรบ้างวะ
AK เพื่อน AK
อ่ะไหน AK
เอ็กโคเอ็กโค
ไอโคไอโคเป็นเฮนหรือไงสัตว์
เอโก้เอโก้
สวย
ไม่เคยดูอ่ะเป็นสนุกจะตายอ่ะเป็นกูจนสนุก
เออ หนุ่มกระตาย
อะไร ลองกูไม่เคยดู
มันบอกว่าอะไรอะอัปเดต to Windows 11เหรอถูกไหม
แม่งกูตกใจหมดเลยไอ้เหี้ย กูชักปืนขึ้นมาปุ๊บแม่งเห็นเป้าแดงๆอ๋อ
เพียงครั้งหนึ่งมันติดที่ฉันไม่ทันสบาย
เออ
ของเครื่องใช้
หมอจะได้ปืนฮิวหมอต้องการทีเอ็น
ไม่มีปัญญาเลี้ยงดู
ไม่มีไอ้นี่เหรอวะที่อัปเกรด
อะไรไอ้บอก
ไม่มีเงิน
เกราะอยู่เนี่ย
เฮ้ยไม่มีกระสุน
เฮ้ย
sniper เลย
เราลองเล่นแผนในโดมว่าโดดต้นเกมทุกตาแกไอ้เหี้ย
ว่า กูว่ามันต้องมีตี้ตึงๆแม่งโดดต้นเกมเลยแหละแล้วเราก็จะตายต้นเกมเลย
กูโดดต้นเกมพวก
แต่ว่า
อย่าไปหยองอย่าไปหยองเพื่อน
มันก็เป็นโอกาส
ที่กูโดดต้นเกมพวกกูกะระยะไม่ถูกว่ามันต้องโดดถึงตรงไหนถึงโดดไงกูเลย
มึงอย่าไปหยอง
โอ้รู้
โดดไม่ต้นเกมเลย
อันนั้นกูรู้
ไม่ต้อง
ถึงปุ๊บจิ้มโดดไปเลยไงไอ้เหี้ย
กูว่าตรงนี้มีคนเชื่อกูดิ
ตรงไหนตรงไหน
ตรงกูมีแน่นอน
โอ้โหไอ้เหี้ยไปเขาในสัตว์เอ้ย
ยานทิพย์ไอ้ซันมันบอกว่าน่าจะมีเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ชัวร์
น่าจะมีแปลว่ามีแปลว่ามีชัวร์
ตันยานทิพย์
เฮ้ย ไม่ดิ
ตัวเนี้ยปกติตรงเนี้ยปกติพวกตัวแบบวงชุบอะแม่งชอบวิ่งขึ้นมาเว้ยแม่งก็ตัวที่ชุบมาแล้วแม่งชอบวิ่งมาเปิดกล่องเล่นกัน
แปลว่ามี ตัวตึงๆ
ตรงเกียร์นะ
ตัวตึงๆ
อย่าเปิดกล่องอย่าเปิดกล่องรอดักเขารอดักเขาอย่าเปิดกล่องอย่าเปิดกล่องรอดักเขา
แล้วเราเนี่ย แล้วมันจะมีแบบ
เอ๊ะมันไม่มีกล่องตอนนี้ไม่มีกล่องเห็นในแมป
เหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันไอ้นี่
มันเคยมีอยู่
ไม่มันมีแหละแต่ตอนนี้มันน่าจะไม่สปอน ก็รอคนโง่วิ่งมาแบบ
แบบ ใหม่อะ
<laughs> วิ่งมาปุ๊บกล่องไม่มีก็ลุมยิงแม่งสี่คนเลย
แต่รอนี้ก็ได้เราแอบแอบอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวตอนวงชุบไอ้วงชุบมันเริ่มเมื่อไหร่ก็ไปเลยเหี้ย
ไปเลยมึงวิ่งลงกันไปเลย
แล้วเราอยู่ในวงด้วย <laughs> สวย
<laughs>
แม่งอยู่ในวงด้วย ไหนวะมาร์กอะไรวะ
ขี่คอยตัดไอ้เหี้ยกูเชื่อว่ากูจะปลอดภัยเว้ย
อะไร
มาร์คเ
ขี่คอย
ฟิวชั่น <laughs> ฟิวชั่น ไปฟิวชั่นสามไปเฮ้ยไอ้ซันมึงลุกดิซันมึงลุกลุกซัน
ตันโดดดิ โดดโดด
ซันลุกซันลุก
เนาะ
ลุกลุกลุกไม่ใช่ลุกอย่างนี้ไอ้สัตว์เลยโคตรฉลาด
ไม่
เอ้ย
เอา
กูคุยเขาดิกูวายเขาดิ
ย่อหน่อย ย่อหน่อยย่อหน่อย ย่อดิเหี้ยมึงจะกระโดดมา เออย่อ
ลงลงลง
ย่ออีกย่ออีกย่ออีก
ลุกลุกดิลุกดิลุกดิลุกลุกลุกให้หมดเลย
เออ
เอ้ย ลุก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 คนลุกทุกคนลุกทุกคน
ต้องโดดพร้อมกัน
3 2 1โดด โอ้โหเหี้ย
เหี้ย
ไอ้
เอาอย่างนี้เลยเหี้ยเอา
ตัวเยอะจัด
แม่คนบอก
แม่ทั้งบนทั้งล่างเลย
เออเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
ตัน
ไม่ได้แล้ว
มึงจะกระโดดทำไมล่ะเอา
ลง
โห
มึงเข้าไปมึงเข้าไปเดี๋ยวกูเข้าเอง
ลุกมันต้องลุกมันต้องลุกมันต้องลุก
เข้าเอง
เออเอา
เออ
เอาดิ
ดม
อ้าว
เข้ามาดิ
มาดิมาดิ
เข้ามาดิ
ต้องกะก่อนต้องกะ
กะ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 เชี่ยมึงกระโดดขึ้นมาบน
ตัววิ่งอะไรนั่นเนี่ย
มันก็จบแล้วเนี่ย กะอะไรอยู่
อ๋อนอนนอนเออนอนอ่ะไอ้เหี้ยมือล่างกด
อ้าวเรียบร้อย
เฮ้ยไม่จะมา อะไรเงี้ยไม่มาไม่
Hey, that's pretty good.
เออได้แล้วได้แล้วสี่คนที่เดียวกันเลย
ตาย ไม่มาไม่ตาย
ตายเหี้ยว่าโดนยิง
อะไรไม่
ไอ้บอกไม่ตาย
แตกไอ้สัส
น้อยหนาน้อยหนาน้อยหนาลูกเดียว
บอกแล้วนะลูกเดียวเราตายกันหมดอ่ะ
เฮ้ยกูมีเกาะสี่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
<laughs> เฮ้ยไม่ต้องกลัวกูกดสองเอง
นั่งก ว่าสาม
ไอ้ตันก่อนเลย
เกาะสาม
เดี๋ยวกลัวปืนเจาะไปเลยเหี้ยเดี๋ยวแม่งมาเนี่ยต้องได้ทั้งหนึ่งนัดอ่ะตูต้องได้มาหนึ่งนัดอ่ะ
ตัวตอกคงจ่อยเลย
กูว่ายังไงก็ดาวเชื่อดิ
ไอ้เหี้ยไม่ตายก็แปลกไอ้แต่สี่คนอยู่ที่เดียวกันอะ
กูว่ามันแม่งโดนยิง
ถ้ามันเปิดคนโดอัดอ่ะ อันนั้นอ่ะชิบหาย
เฮ้ยอันนี้กูมีโคโน่กูมีโคโน่มีโค
เหี้ยเละเลย
ไม่มึงต้องนัดกันกดโคโน่ก่อนด้วยไม่ใช่แม่งกดทีเดียวกันสามคนนี่ไอ้เหี้ย
โน่ เออมันต้องกดทีละคนทีละคน
แต่แม่งเจอโคโนไอ้เนี่ยป้องกัน1,000กว่า
ใครกดก่อนกูก่อน
แม่งชอบ 3,000 ลูก
ไอ้เหี้ยคนละ 600เท่าไหร่1,800แม่งโคโน่ 1,800ไอ้เหี้ย
ยิงจริงหมด มึงเจอก่อนแล้วก็จบได้เหี้ยโคโน่แม่งแตกเป้งเลย
สามได้สองนัดเองเนี่ยนะ
เอ้าแล้วทีนี้ใครจะดูว่าวงชุบมายังอ่ะ ดูจากไอ้นี้ได้เนาะ
ไม่เดี๋ยวมันพ
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่เปิดแมปดูให้เปิดแมปดู
อมันขึ้นในแบบพอขึ้นในแบบมีคนชุบเราจะวิ่งกันออกไปแล้วกูยิงแม่ง
ยิงเป็นป้อมปืนเลยไอ้เหี้ย
โหว่ายิงแม่งเลย คนน้องคอโน่อะไรไม่สนหรอกคือกลัวปืนเจาะอย่างเดียว
ต้องตายต้องตายกูบอกเลยที่เนี่ย
ดักชื่อกูบอก
แล้วใครเข้ามาร์คอะไรมึงจะไปว่ายน้ำเล่นเหรอ
โอ้
กู มือไปโดนมือไปโดน ไม่มีใครมาชุบจริงๆเหรอวะ
ไม่มีแต่ว่าคนตรงอู่เรือ
เอ้ยมึงต้องเจอบูแตกไอโดเว้ยมันจะมาประมาณนี้เว้ยบูแตกอะ
กูเหลือ กูเหลือไม่มีคนตายเลยเหรอบ้านะมึงมีสักคนหนึ่งดิ
ไม่กูว่า
ไม่โอ้เรือไม่น่าจะมีคนโดด
อู่เรือ <laughs> ไม่มีคนโดดมันส่วนใหญ่จะไปโดดเนี่ยน่าจะไปโดดเนี่ยโรงไฟฟ้าเนี่ยภูชินกโรงงานคาตูอะไรเงี้ย น่าจะมีคนไปอู่เรือแล้วแหละแต่ว่า ยังไม่แสดงตัว
เออ
แต่มึงก็ต้องมีสักคนดิเชื่อกูแบบจังว่า
อุ๊ยเหี้ยแม่งวิ่งอะไรวะ
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
อ๋อสัตว์น้ำเจ็ดเท่
เฮ้ยสัตว์เลี้ยงไง
เมื่อกี้กูเห็นหัวขาวๆน่าจะเป็นมาร์ค
อืม
กระต่ายดงกระต่ายดง
เออ วิ่งอยู่ตรงต้นไม้นะทางซ้ายอ่ะ
เป็นให้ดู
ฮะ
เฮ้ย
มึงเห็นได้ไงวะ
อะไรเดี๋ยวกูเดินไปดูไหม
กระต่ายดงเมื่อกี้มันยังอยู่นอกบ้านอยู่เลยเฮีย
ว่ามึงปิดสัตว์เลี้ยงกันเถอะไอ้เหี้ย
เมื่อกูเอาปุ่มออกไปแล้วกูลบปุ่มไปแล้ว
ปิดแล้วกูปิดแล้วปิดไปแล้ว
แล้วมึง ไม่เปิดปุ่มแล้วมึงก็ปิดวะ
ไม่เอากูลบปุ่มมันลบ
เออกูรู้ว่ารกมึงกูว่ามึงเปิดไว้มันก็รกอยู่ดีอ่ะ เปิดสัตว์เลี้ยงไว้แม่งก็รกไอ้นี่
ไม่ลบมันจะสังเกตดิ
อ่ะ มันหลอนไอ้เหี้ยไม่ใช่อะไรหรอก
ไม่เห็นใช่เหรอเพื่อนเพื่อนไม่เห็นถ้าเกิดไม่ปรับภาพสวยอะมีมึงเห็นคนเดียว
ไอโมเห็นอยู่คนเดียวอ่ะ
ใช่ใช่กูปรับภาพสวยไง
เดี๋ยวมันก็ตกใจอยู่
เห็นทั้งชื่อเห็นอะไรหมดเลย
ตกใจ
ชื่ออะไร ชื่ออะไรชื่ออะไร
อะไรวะ
สัตว์เลี้ยงกูอะ
เดี๋ยวสัตว์เลี้ยงมึงอยู่ไหนวะไม่เห็นนะแม่งทับๆกันไม่เห็น
จับมันไปแล้วไอ้เหี้ย
กูปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
Bye, have a great time.
บอกว่า
เอาคันนี้กูออกไปนอกบ้านแล้วเอา กลับมาก่อนไอ้ชายกลับมาก่อน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยยังอยู่ต่อได้อีกเหรอ
ไม่อยู่ในห้องเนี่ย
บ้าปะ มึงบ้าปะเนี่ย
ไอ้ชายอยู่ได้
เฮ้ยแต่1 นาทีไม่น่ามีคนมาแล้วมั้ง
1 นาทีกูไม่ต้องมีไอ้เหี้ยเหลือกูคิดเลยฮะ
เฮ้ย
มีบ้างอะแบบวิ่งผ่านมาขับรถผ่านมาอะไรเงี้ยต้องบ้าง
ไอ้เหี้ยมัน ชุบ 30วิ
ใช่ไหมไม่มีใครชุบจริงๆเหรอวะเฮ้ยแผนนี้ออกจะดี
แต่แม่งชุบกันโคตรไกลเลยหอนาฬิกาหนุน
ไป
แม่งกลายเป็นนอกวงนี่หว่านอกวงกัน
ชุบไกลวงกันชิบหาย
มันเนี่ยขึ้นในนี่ไปเลย
ไม่กระวงตาย
ขึ้นรถจิ๊บไปสี่คนเลยไปโถมมันไอ้เหี้ยเออ
กูว่าตาย <laughs> กูว่าตาย
มันจะต้องมีสักคนเดี๋ยวไอ้ที่ว่าคิดว่าตรงเนี้ยมันจะต้องมีคนอ่ะแล้วมันไม่มีคนอ่ะแบบแล้วมาแอบตรงเนี้ยเพราะมันอยู่ในวงไง
ตายยกตี้ มาแอบยังไงก็ตายไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึง เดี๋ยวนะใครสักคนไป
เจอผมสี่
ก็แอบไอ้เหี้ย
ดูโรงสี ใครสักคนไปดูโรงสีดิ
ไปดูอ่ะ
ไปโรงสีอะแบบหรือไม่ก็ไปพร้อมกันเลยสีอะ
เราอยู่
อยู่ดิ
เจอคนก็ยิงแม่งเลย
มีคนกูมีคนอยู่ตรงสี่แม่งก็ยิงกันอยู่เว้ยแต่ตรงนี้ระยะไม่ถึง
เออกูว่ามี
ถึง ถึง
เพราะมันเป็นชุบกันอ่ะต้องผ่านตู้เว้ยตู้ลงตีกับตู้ไหนได้อีกอะ
ไม่กูว่าลงสีถ้าว่าไปแคมป์ที่ลงสีเราไป
นี่ก็มีคนลงตี
ตู้จากคนมาชุบเนี่ยกูว่าน่าจะมีโอกาสที่จะได้คิวเยอะมากกว่า นั่งอยู่นี้ ง่อยๆนะ
มันเป็น
เฮ้ย
คอนเทนต์
แต่ตัวนี้มัน safe กว่าเพื่อนตัวนี้มัน safe กว่า
เป็นคอนเทนต์ที่น่าเบื่อมากไอ้เหี้ย
มึงวางโทรศัพท์เลยเหี้ย
กูไม่ได้จับ
เออกูรู้
โทรศัพท์วัน
กูไปทอดไข่กันได้ไหมเนี่ย
นี่ไงชื่อคอนเทนต์ว่า รอ
ยื่นคลิปเลยลอยอ่ะ รอ จุดสามจุดอะจุดจุดจุด
เดี๋ยว
รอ
รอแล้วก็จุดๆเลย
กูบอกแล้วไอ้สัตว์ไอ้ซันแม่งชอบแปลกพวกไอ้เหี้ย
ไหนดูดิมึงวัดดวงดิมันอยู่ในวงอีกไหมวัดดวงดิ
แต่ต้องมองแอบ เดี๋ยวผมโผล่อะข้างหลังเดี๋ยวก็หัวโผล่มาเลย
ไอ้เหี้ยถ้าอยู่ในวงอีกแม่งหายเลย
หัวแม่งใหญ่ไปด้วยชาวบ้านชาวช่องไอ้เหี้ย
หัวโผล่อะ
การจอบ
หัวแม่งใหญ่
จอบตรงหน้าประตูเวลาคนวิ่งเข้ามา เฮ้ยตีตีอะไรวะ
เตรียม
ใคร ไม่รู้
มันแบบ
มึงได้ยิน
มึงได้ยินคนเดียวป่ะ
มึง เห็นคนกดระเบิดสูตรมามึงกลางโลกนะ ได้ยินเสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ดปุ๊บอะไรกดเลยนะ
มาโค้ชกี่คน โค้ชกี่คนแล้ววะ
ไอ้สัตว์เห็นระเบิดเมื่อไหร่กับโคโน่เลยก่อนเลย
คนได้คนอะอะไรส่งมาของสี่
มันต้อง มีแบบวิ่งเข้ามา ก่อนไอ้สัส ไม่น่าไม่
เดี๋ยวต้องไปวิ่งมาโง่ไว้แล้วก็ปืนสี่กระบอกพร้อมอะ
คนวิ่งเข้ามาหรือว่าได้ยินเสียงระเบิดแล้วจะวิ่งออกทันทีเพื่อจะกดโค้ดกดออกไปกันทันทีเลยนะ
ว่าคนกดโคโน่อะ
ถ้าเกิดอยู่วงอีก ถ้าวงบีบอะ
ไม่
มันก็ ยาวเลย ต้องออกกันทีนี้
เอ้า ไอจอนไอจอนเอ็กโซทำไมดูวินวะ
จะท็อปหนึ่งอะ
ไม่รู้ชื่อ เยอะดิ
คนอยู่ริมหาดทรายอ่ะนั่งกันอยู่ริม
เออแบบนั่งอยู่พิมพ์หาตายอะไรเงี้ย
ถ้าเพิ่งออกไปแล้วเจอไอ้พวกแบบนั้นน่า
อยู่ในวง
จะคิวเยอะน่าดูว่าเนี่ย นี้
ดูไม่ดู
วงอยู่นี้นั่นไง
ไอ้นี่วงอยู่ใกล้วงใกล้
ใช่
มึงแค่ลงไปนิดเดียวเองเนี่ย
ก็วิ่งลงไปก็ติดก็ได้
ไปเลย ไปดักคนตรงคนไปอ่ะ
กูบอกเลยบ้านนี้ยิงมันอ่ะบ้านที่โดมเคยแอบตอนนั้นเนี่ยบ้านนี้แม่งยิงมันอ่ะ
งาน ไอ้โดนแม่ง
มันอะมัน
ไม่ คิดเลยเว้ย
คือแม่งกลางวงเนี่ย คือมึงอยู่ได้สองวงอ่ะจริงๆตรงเนี้ย มันก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงแบบตายไง
แต่ว่า
เจอน้อยหนา
ตรงเรียกอยู่แล้วเตรียมระเบิด
น้อยนงน้อยหนาน้อยเหี้ย
บ้านนักว่าบวกกันบ้านยับยับอ่ะ
เดี๋ยวมึงมียากี่กล่องเนี่ยมึงมียากี่กล่องกัน
ไม่สี่กอง
อยู่สามกล่อง
มีไอซันสี่ไอภูสองไอโดป่ะ
สามสามกูสาม
มียาสามบอสอง
อ๋อ
มีปืนนี้ด้วยมีปืนนี้ด้วย
อ๋อ
เก็บไม่ได้
<laughs>
ผมไม่หมอผมต้องขอปืนยิง
มันไม่ได้อยู่นี่ก็ได้ ยิงเลยเพราะว่าเราไม่ได้อยู่แล้วเรามีปืนอยู่มีอะไรกันแต่เป็นปืนกูเล่นเลย
ชิวชิวชิวเอาล็อกมาดิยาวๆเลยนั่นเลย
เราลงเขาแบบเดียวเว้ยแต่แค่ว่าเราลงเขาแล้วโดยตัวบ้านนั้นยิงหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า
เสียงเนี่ย
ต้องเสียง
มันเสี่ยง
รู้ว่าเตียงแต่คงต้องขอ
ลอง
ถ้ามันแปลกไปวงป๋องอะลืมผสมก่อนด้วย
ขอมาเล่นเปล่าคุย มันมีอยู่
มันกระเป๋าใครมันเป็นกระเป๋าครั้งปะ
ไม่ใช่
เออใช่กระเป๋ากูกลางออก
กระเป๋าหมวกจะเอาอย่างเดียว
เนี่ยเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูกระเป๋าอย่างเงี้ย
กระเป๋าคนอื่นแม่งเล็กอยู่ไอ้โมแม่งอลังการงานสร้างเลย
กระเป๋าก็เดี๋ยวแม่งเล็กนิดเดียวเองกระเป๋ากูใหญ่ไปเลย
ว่ากันไหนเหี้ยโดนวงปีหา
ไอ้
บอกที่สี่คนเ
เป็นอยู่ตัวเดียวจริงอยู่สี่คนเนี่ยแบบ
หลักโอ้
ไหนจริงแค่ตรงนี้ก็อยู่ได้แล้วอยากแค่ตรงนี้ก็ได้หมดแล้วกูแอบต้นไม้เนี่ย
ตรงนี้อยู่ได้ปะวะ
ไอ้ข้าบกัน
กูอยู่ต้นไม้เนี่ย
ต้องอยู่ได้กูมอน
กูอยากไปอยู่ตรง
เฮ้ยมีคนทางซ้ายทางซ้ายคน
ไอ้เหี้ย ซ้าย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 ไหน
เห็นปะ วิ่งมาทางเราแล้วหนึ่งคน อยู่ด้านล่างด้านล่างเห็นเปล่า
เลยตัวละตัวละตัวละ
นั่นแหละไอ้เหี้ยวิ่งโง่ๆน่ะ
ยิงแม่ง
กูอยากอยู่ตรงนี้ตอมอได้ปะตอมอ
เอาหม้อมึงต้องขึ้นมาข้างบนนะ
โอ้โหมีตัวหนึ่งกำลังวิ่งมาทางนี้มีตัวหนึ่งกำลังวิ่งมาทางนี้ สองตัวละสองตัวละ เฮ้ยมัน
ว่าเราต้องไปทาง
รอ
ยืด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 
อย่าเพิ่ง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 ใจเย็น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 
เอาเหี้ยใครยิงไปตอนนั้นนี้
เนี่ย
ยิง
โอ้ย
ยิงวะตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น แต่ว่า เอาตัวนี้เอาตัวนี้มา
ไม่ไงมาไปตรง
ตอน
โอ้ยยูหมอ ได้ปะ
ปืนฮิตปืนฮิตหมอฮิตปืนหมอฮิต
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ๋
อ้างว่าไงดี
ดาวไปโง่
มันอยู่บนบ้านในตัวไกลๆมันอยู่บนบ้านนู่นน่ะ
ว่าไปปั๊มหนึ่งเลยเจอกูนะ
ต้องออกไปทางขวาอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย
ตกหมอตกหมอตกใจเย็นหมอตก
มาอย่างกูนี่
ตกไม่ต่างกัน
บนบ้านบนบ้านบ้านใหญ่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 
ไปขวาไปขวา
ไอ้เหี้ยคลิปนี้แม่งรออะไรมันก็เนี่ยเล่นเกมรอข้ามต่อไปไว้
ต้นไม้ต้นไม้นี่ต้นไม้นี่ต้นไม้นี่ได้ต้นไม้นี่ได้ไปปั๊มหนึ่งคนไปปั๊มหนึ่งคน
ดักรอคนรอดูรอดีเต็มไปหมดเลย
เบาๆไอ้เหี้ย
มีคนปะเช็คก่อนปั๊มเนี้ย
บ้านใหญ่บ้านใหญ่มีบ้านใหญ่
นะมีคน
เออ
มีบ้านใหญ่น่าจะตีหนึ่งได้อะ
ปืนเป็นปืนก่อนไอ้เหี้ย
ผู้เอาระเบิดผู้เอาระเบิดไป
ไอ้สัตว์กูเปลี่ยนปืนกูทำ
เอ้าไอโยไปไหนอ่ะ
เอ้าโดนมึงไม่
โอ้
เอาระเบิด
มาตามกูแล้วเอ้า
กูไปหาปืนไอ้เหี้ยปืนมันเล่นไม่ได้มันแคบแล้ว
ชิบหายแล้ว
จัดกระเจิงไอ้สัส
ผู้มึงเอาระเบิดผู้
เปิดเหี้ยอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
เอออยู่ในวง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 
ไอ้เหี้ยอยู่เดี๋ยว อยู่ต่ออยู่ต่ออยู่ต่อ
เฮ้ย
เหลือสามตีตอนนี้เหลือสามตี
เรียบร้อยเนาะ
เหี้ยระเบิดเหี้ยอะไรเยอะชิบหายเลยวะ
น่าจะเหลือสองตีแล้ว มึงเอาอะไรเพื่อนกูไม่ได้
เรียบร้อยตัด
โอ้
ใช้
ชุบชุบ
ชุบได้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 
มีคนขับรถมีคนขับรถ
ไอ้ตัดไปข้างใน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 
เอาก่อนก่อนก่อนไอ้เหี้ยไม่เอาทะลุมาเลยนะกูไม่เอาทะลุนะ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
เย้ยเหี้ยมันเล็งกู
ตายไอ้สัตว์
ตันตันชุบกูตันชุบกู
ชุบก่อนชุบก่อน
มียาเพิ่มไหมยากูหมดแล้ว
นี่ศพนี้มียาเต็มเลยศพนี้มียาเต็มเลยที่กูยิงตายอ่ะ
เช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  ปล่อยมันรู้ของออโต้ไปแล้วกัน เฮ้ยไอ้ทันไอ้ทัน M4Z ไอ้ทัน M4Z
ใช่หรอ
เออ M4Z
เอ้ยมีคนกลางให้บอลหน่อย ไปตรงนี้หน่อยเออนั่นน่ะมาอยู่ตรงจุด mark เห็นเปล่า
โม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ยิงได้ปะยิงได้ยิงปะ
เดี๋ยวคิวให้เดี๋ยวคิวให้ ได้แค่นี้ได้แค่นี้ปืนทีแล้ว
สวยเพื่อน
กดนอน
เอ็งไปไหนวะไอ้ชาย เอ็งไปไหนวะตาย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 เหลือตัวเดียวตัวเดียวตัวท้ายตัวท้าย
ตาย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 เหลือหนึ่งคนเหลือหนึ่งคนข้างหลังปะข้างหลังปะมีปะ ไหนวะ
นี่นี่ตรงนี้นี่นี่
ยิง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 
ตรงไหนวะ
อันนี้
มันไปตรงกูแล้วไปตรงกูแล้วอยู่ตรงกู
ไหนวะ
รับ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 
เรียบร้อย ชนะแบบงงๆ
ไอ้เหี้ยทำได้ไงวะ กูเกินไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเกินมนุษย์
ลิงมาแล้ว
เออ
ลิงมาแล้ว
ลิงมาพอดีเลย
ลิงลิง ลิงมาแล้วเหรอ
ลิงมาลิงมาก่อนนั่ง3-4 นาทีแล้ว
15 นาที
อ่า ลิงเหี้ยอะไรวะ